Thinking about your love. Too much, too much.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดปัถวิกรนะคะ ทุกคนเสื้อผ้ามือสอง วันนี้เราจะมาหากระโปรงที่เราใส่ประจำกันนะทุกคนว่ามันจะมีไหม <laughs> มาจากสุโขทัยเลยนะทุกคนบอกก่อนเลย มาเลยค่ะ เราเปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนเรามาลุยกันเลยว่าเราจะเสียเงินไปเท่าไหร่และได้เสื้อผ้ากี่ตัวนะคะ ทุกคน คล้ายแบบนี้แหละ เออประมาณนี้แหละ
งั้นก็
เหมือนจะได้ตัวนี้ เอาตะกร้าด้วยค่ะ นี่นะคะทุกคนที่ กระโปรง แล้วก็เสื้อ ดอกดอก
มองกล้องนะจ้า
ไปค่ะไปจ่ายตังค์กัน วันนี้เราได้ของประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวไปนับกันตรงรถว่าเราได้กี่ชิ้นนะคะ ตอนนี้พอแล้วไปลงรถกัน
Thinking about your love. Too much, too much.